มิสไซล์ PYTHON สาม เป็นหนึ่งในอาวุธปล่อยนำวิถีระยะสั้นแบบอินฟราเรดที่มีชื่อเสียงจากอิสราเอล ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System เพื่อให้กองทัพอากาศมีขีดความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศในระยะไกลที่รวดเร็วและแม่นยำ จุดเด่นของ PYTHON สาม คือระบบติดตามเป้าหมายด้วยหัวนำวิถีอินฟราเรดที่มีความไวสูง สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของอากาศยานข้าศึกได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสูง ตัวมิสไซล์มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา และออกแบบให้คล่องตัวสูงสามารถทำมุมเลี้ยวได้รวดเร็วทันใจ เหมาะสำหรับการสู้รบในระยะประชิดระหว่างนักบินต่อสู้อย่างแท้จริง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยหัวนำวิถีทรงกรวยพร้อมกระจกใสที่หุ้มเซ็นเซอร์อินฟราเรดไว้ภายใน โครงสร้างภายนอกผลิตจากโลหะผสมที่มีน้ำหนักเบาและทนความร้อนได้ดี พื้นผิวของมิสไซล์ถูกออกแบบให้เรียบลื่นเพื่อลดแรงต้านอากาศ ขณะเดียวกันยังมีการเสริมครีบควบคุมขนาดเล็กบริเวณด้านหน้า เพื่อช่วยให้การปรับทิศทางเป็นไปอย่างแม่นยำสูงสุด เมื่อมองจากด้านหน้าในขณะติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ จะเห็นได้ถึงความดุดันและสมดุลของสัดส่วนที่วิศวกรออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ภายในของ PYTHON สาม เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน หัวนำวิถีอินฟราเรดรุ่นใหม่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเรดาร์ของเครื่องบินแม่ ระบบประมวลผลภายในจะคำนวณทิศทางการบินของเป้าหมายแบบเรียลไทม์และปรับทิศทางการเคลื่อนไหวของมิสไซล์ให้ตรงจุดที่คาดว่าเป้าหมายจะอยู่ ระบบควบคุมการบินของมิสไซล์ใช้กลไกครีบควบคุมด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้สามารถเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็วทันใจแม้ในขณะความเร็วสูงกว่าแมคสองความสามารถนี้ทำให้ PYTHON สาม กลายเป็นหนึ่งในมิสไซล์ระยะสั้นที่มีอัตราการโจมตีสำเร็จสูงที่สุดในช่วงเวลาที่เปิดตัว เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นระบบหัวฉีดจรวดที่ถูกออกแบบอย่างประณีต มีร่องระบายความร้อนและรอยไหม้จากแรงดันขององค์การเผาไหม้เชื้อเพลิงแข็ง ระบบขับเคลื่อนของมันสามารถสร้างแรงดันได้มหาศาลภายในเวลาไม่กี่วินาที ส่งผลให้มิสไซล์พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วและมั่นคง ฟินควบคุมทั้งสี่ด้านท้ายทำงานร่วมกันกับระบบนำวิถีอัตโนมัติ ทำให้สามารถเลี้ยวหรือเปลี่ยนทิศได้แม่นยำแม้อยู่ในสภาวะการต่อสู้อากาศที่ซับซ้อน Python สาม ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่ได้หลายรุ่น เช่น เอฟ ห้า เอฟ สิบหก Mirage และ เค เอฟ อี ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกองทัพอากาศที่ใช้งานเครื่องบินหลากหลายประเภท นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบอาวุธอื่น ๆ ภายในเครื่องบินผ่านทางสายส่งข้อมูลมาตรฐาน ทำให้สามารถยิงได้ทั้งแบบนำวิถีก่อนและหลังจากการล็อกเป้าหมายจริง มิสไซล์รุ่นนี้มีความยาวประมาณ สองจุดเก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบหก เซนติเมตร และมีน้ำหนักรวมราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม หัวรบระเบิดแรงสูงถูกออกแบบให้สร้างแรงระเบิดแบบกระจายกว้าง เพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมาย แม้จะไม่ได้ชนตรงกลางเป๊ะ PYTHON สาม ถูกใช้งานครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้ผ่านการปรับปรุงหลายครั้งก่อนที่จะพัฒนาเป็นรุ่นต่อไปอย่าง PYTHON สี่ และ PYTHON ห้า ซึ่งเน้นการปรับปรุงระบบติดตามเป้าหมาย และความสามารถในการยิงได้หลายทิศทาง แม้ว่า PYTHON สาม จะไม่ใช่มิสไซล์รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ยังถือเป็นอาวุธที่มีความน่าเชื่อถือสูงในหลายประเทศทั่วโลก ความสมดุลระหว่างน้ำหนักความเร็วและความแม่นยำทำให้มันยังคงถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีการต่อสู้อากาศในปัจจุบัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหาร PYTHON สาม คือหนึ่งในผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าขององค์การออกแบบมิสไซล์ที่ทั้งทรงพลังและชาญฉลาดที่สุดในยุคของมัน ช่อง RevLab Thailand นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีและยานพาหนะทางยุทธวิธีระดับโลก เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจทั้งในแง่เทคนิคและดีไซน์ของอาวุธยุคใหม่ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวเทคโนโลยีล่าสุดจากทั่วโลก